ปลานิลย่างเกลือนะ
เอาตัวใหญ่ๆให้เด้อถ้าตัวบ่ใหญ่บ่เอา
ฮะ ว่าคุณนายไทยมาบ่
สุกบ่ ถ้าบ่สุกบ่เอา
คุณนายเอาละไทยมาบ่
แม่น บ่คุณนายปลา
คุณนายน่ะคุณนายเอาไทย จ้า
เอาน้ำ
บ่ต้องย่านบ่เขาบ่สุกอ่ะ
เออนั่นล่ะตัวนั่นล่ะ
เขาบ่สุกมาย่างไหม
บ่ต้องหั่นบ่ต้องหยังเลย
บ่หันบ่ ไม่
หลายโอ๊ยไกลไปไกลอยู่
ไปไหนล่ะ
แล้วเขาก็หลอกกันละ
โอ้เขาลง คุณน่ะโอ้เขาก็ลงกันละ
หมู่บ้านคุณนายไปหา
มาจิป่าตัวหนึ่งวันที่สองคนละตัว วันที่สามใช่ไหม คนละสองตัว
โอ้โห
ผัวเมียนะ
กินหมดเนาะ
หมดเขากินเขาส่วนมากเขาจะไม่ค่อยกินผักเขาจะกินปลา ก่อนกลับเขามากินคนละสองตัวครับ ก่อนกลับนะ
โอ้นี่ปลาสดๆเหรอต้องทำแบบนี้ใช่ไหม
สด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 ของเรามันสดสด ไม่มีจ้ะ
มันล็อกตัวพอดีเลยนะไอ้ไม้ย่างมันล็อกพอดีเลย
ของเรามันล็อกตัวพอดีใช่ใช่
อ๋อแล้วก็โรยเกลือ
มันจะพอดีกับไซส์ปลา เพราะว่าตัวนี้มันยืดหยุ่นได้เพราะว่ามันไม่ใช่ มันเป็นสแตนเลสนะครับ
อ๋อแตนเลส
ใช่
โอ้เรา ถุงหนึ่งใช้ได้ปลากี่ตัวนี่มัน
ถุงนึงเนี่ยครับถุงนึงประมาณปลาประมาณ5ตัว
หมดเลย
หมด
ปลา5ตัวหมดหนึ่งถุง
ใช่ ไม่เราจะใส่เยอะใส่น้อยถ้าใส่เยอะมันก็อยู่ในข้างนอก แต่เวลาเราย่างสุกปุ๊บเนี่ย
อ๋อ
น้ำมันปลามันจะออกมามันจะไปเข้ากับเนื้อปลาใช่
มาเคลือบนะ มาเคลือบ
มันจะไปเข้ากับเนื้อปลาทำให้ปลาไม่จืด
ใช่ใช่ นี่ครับปลาสดๆเลย
ปลาสดๆเลย
ปลานิลใหญ่นะ โอ้
ผมเอาไซส์โลสอง
ตัวนี้โล2นะครับ
จ้ะ ผมต้องเลือกไซส์โลสอง ถ้าพวก9ขีด8ขีดหรือว่าโลนึงเนี่ยพอย่างเสร็จเนี่ย พอปลาแห้งเนี่ยเนื้อปลาจะไปกับ ไอ้นี่หมด
นู่นฝรั่งกินเมี่ยงปลา
ใช่
<laughs> ฝรั่งกินเมี่ยงปลานิลกันเยอะนะครับตอนนี้
ครับ
โต๊ะนู้นนะครับสั่งส้มตำส้มตำถั่วกับส้มตำ <laughs> ส้มตำแตงนะฮะฝรั่งครับฝรั่งหัวหินพัฒนาแล้วนะครับตอนนี้ครับกินอาหารอีสานนะฮะ ก็หลายคนนะครับเขาอาจจะลองกินนะเหมือนเราไปเที่ยวต่างประเทศนะครับก็อยากกินอาหารพื้นเมืองครับแบบนี้นะครับเขาก็อยากลองอาหารพื้นเมืองเราว่าเอ๊ะ
ใช่ใช่
ถ้าเกิดเขาคงคิดเหมือนเราครับว่าถ้าเกิดเรากินได้เขาก็คงกินได้นะครับเขาก็ลองดูนะครับ อย่างพวกปลานี่มันง่ายๆครับถ้าใครก็กินได้ครับ แล้วแถมราคาไม่แพงนะตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
เป็นเซตครับ
<coughs> เอาเป็นเซตเป็นชุด
ชุดเซตละ180 บาท
รับไป10 บาท
ก็มีขนมจีนมีเส้นหมี่มีผัก
เป็นชุดเมี่ยงเป็นชุดเมี่ยงนะ
แล้วก็มี เป็นชุดเมี่ยงใช่ใช่
เหมือนที่ฝรั่งเขาทานนะครับโต๊ะนู้นนะครับ นี่เราต้องคุมตลอดนะ
เราก็ค่อยดูครับ
ต้องคอยดูตลอด
ค่อยดูเสร็จแล้วมันก็ไม่มีอะไร
<coughs>
พอยะ
ไปเลยเด้อค่ะ
ไปได้ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ไฟแรงๆแบบนี้ใช้เวลากี่นาทีครับ
10 นาทีครับ
10 นาที
10 นาทีสุก ถ้าไฟอ่อนมากก็มันก็ไม่ ถ้าไฟแรงๆเนี่ยเนื้อปลามจะฟู
อ๋อ
ถ้าไฟแรงมาก
เราสังเกตดูยังไงมันสุกนะ
เราดูเคลือบมันนี้ได้ครับ
อ๋อดูเหงือกมัน
ดึงเหงือกมันดึงเหงือกมัน
อ๋อดูเหงือก
ดึงเหงือกมันแล้วก็เราก็รู้แล้ว
ถ้าแดงๆคือมันไม่สุก
ใช่ใช่คอยดู
อย่างตัวริมนู้นใกล้สุกยัง
อันนี้สุกแล้วจ้ะ
อ๋อสุกแล้ว
คอย
รออุ่นหน่อยนึง
รอขายใช่ใช่นี่รอ
ผมว่าดีนะครับคือมันจะเอาน้ำออกมาด้วยนะ
ใช่ใช่
มันจะรีดน้ำรีดมันออกมาเลยนั่นน่ะ
ใช่ใช่
อ๋อเขาจะใส่สมุนไพรเข้าไปข้างในนะฮะ
สมุน
มีอะไรเอ่ยตะไคร้
มันสูตรแล้วแต่คน แล้วแต่คน
ตะไคร้ใบเตยพวกนี้ครับ
ใช่
คือร้านนี้ใช้ตะไคร้กับใบเตยนะฮะ
บางวันใช้แต่บางร้านใช้แต่ตะไคร้
อ๋อ
บาง
เอาปลาเผา
<coughs>
ได้ครับผมปลาเผากลับบ้านชุดหนึ่งจ้า เอาที่นี่นะครับได้เลยนั่งเลยจ้า
ปลาเผา นู่นตัวนู้นพอดีเลย
ตัวนู้นเราก็คือ first in first out แล้วก็ย่างไปเรื่อยออกไปเรื่อยย่างไปเรื่อยออกไปเรื่อยอย่างตัวนี้ ลูกค้าประจำ
เขาสั่ง
ไม่เคลือบ
อ๋อไม่เคลือบเหรออ๋อไม่เอาเกลือ
ไม่ใส่เกลือ
ไม่ใส่เกลืออ๋ออัน
ใช่ไม่เขาไปกินสด
นี้ขอได้นะฮะถ้าลูกค้าประจำบอกไม่ต้องเอาเกลือก็ได้แล้ว ฝรั่งหรือเปล่าคนไทย
ฝรั่งนั่งอย่างนี้ครับ
อ๋อฝรั่งไม่เอาเกลือเพราะว่าอาจจะเค็มนะฮะ
ไม่เขาชอบแบบนี้แล้วก็ใส่
จริงๆแล้ว
เลมอนใส่
อ๋อ
มะนาว
ใส่มะนาวเข้าไป เขาก็ประยุกต์กินแบบของเขานะตามสไตล์เขา
ใช่ใช่เขาชอบแบบนั้น
ครับ ครับ
เราบริการให้เต็มที่
แต่คนไทยนี้ก็หนังไม่ค่อยกินกันนะก็จะเคี่ยวออกกินในเนื้อมัน
ก็ ไม่กินครับ
เพราะว่าเขาคิดว่าหนังมันจะเค็มนะฮะ
บางคนฝรั่งกินยันหนังเลย
เขาเรียกอะไรนะ
เชิญนั่งก่อนนะครับ
เกล็ดมันเขาไม่ได้เรียกหนังเขาเรียกเกล็ดมันนะเกล็ดปลาเขาไม่กิน
ครับ เป็นได้
บางคนก็กินนะครับมันแล้วแต่มันจะมีเกลือนะมันจะออกเค็มนิดนึงนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับ เมี่ยงปลานิล เผานะครับหัวหินครับสวัสดีครับ
น้องเขาจะโชว์เพื่อนเขาอีกคนนึง เขาจะโชว์ให้ แฟนเขาอีกคนนึงไง